เสี่ย เสี่ยสตังค์ บ้านอยู่คนราชภัฏปีนึงเขาพับเขามาอาบน้ำแต่เขาต้องการแบบยืนอาบ เขา request เออไม่ใช่ request มาแล้วว่ายืนอาบแถวนั้นนะลูกเขาถ้าว่าไม่ยืนอาบมันเขาไม่ยอม ลูกเขาชอบยืนอาบ คือไอ้เนี่ยต้องตามใจลูกคนด้วย เจ้าของเจ้าของลุง เจ้าของลุงรวยมากคนนี้ ไม่ได้ต้องตามใจ ร้านนี้คือว่าจะทำงานก็คือตามฐานะลูกค้า เนี่ยรวยทำได้ก็ได้ยืนอาบก็ได้ สำคัญ บางที่ก็ รำคาญเมื่อเลยลูกคนรวย แต่ว่าอย่าอย่าให้แม่เขารู้เวลาเราบนแบบนี้ ลูกคนรวยที่ตามเอาแต่ใจตัวเองพอแม่เดียตามใจได้ปะเนียนไอ้โม่ปะเนียน เออ ยายยืนก็ยืน ใช่ไหม ข้อน มีมีแบบมีมีบังคับยายยืนก็ยืนยืนให้ดีๆเลย เอ๊ะทำยืนมือเดียวกับเราจะจำจับมือเดียวเลยจำพอได้ เออเออจะจับสองมือแล้วพอทักขึ้น คนแบบนี้แม่แบบนี้ กิดแพงนะตัวนี้บอกให้จ้ะ อยากเกิดมาแล้วอยากเกิดมารวย กินซ่องเท้ากับลูกค้าคนอื่น รำคาญอยากรวยนะ ไอ้ไร เนี่ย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 เอาแต่ใจตัวเอง เกิดมาเป็นลูกคนรวยต้องเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เลย รำคาญนี่ อืมเนี่ยนะเนี่ยทำอะไรพอถ้าคิดมันก็ไม่พอใจ เออพอแล้วพอแล้วอันนั้นพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออไปไปไปพอแล้ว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  เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ไม่เราไม่ล้างแชมพูที่อีอีกับบ้านแล้วอีอีอีกับหน้าราชภัฏแล้วสำคัญล้างก่อน อำนาจเงินไม่จะช่วยได้ทุกอย่างนะบอกให้เสีย ถือว่ารวย พอพอมาส่งรถเบนซ์ด้วยเล็กเดียว มันน่า ฮะมันน่าไหม เออนวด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  เดี๋ยวนี้นวดง่ายอยู่ เออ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 ก็นวดก็นวดเออไม่บ่นแล้วพอแล้วพอแล้วไม่บ่นแล้ว อ่า หาไม่ถูกหน้ากันเวลาอาบน้ำแมวไหม